เรียน present tense นั้นไม่ได้ยากที่คนเขาว่า แค่ present นั้นเอาไว้กล่าวเหตุการณ์ที่เป็นธรรมชาติของเรา Present ตรงนี้มีเพียงสี่อย่างใช้กล่าวปัจจุบันหรือที่กำลังทำอยู่นะ และที่ทำก่อนหน้า แต่ก็ยังทำอยู่ ปัจจุบันของเรา ประธานบวกการกระทำช่องที่หนึ่ง
แต่ถ้าที่เราทำอยู่
เอาการกระทำเติม ing แต่ที่ทำมาแล้วยังทำอยู่ยังทำอยู่เป็น
present perfect present perfect present perfect
ประธานนำ verb to have verb to have verb to have เป็นช่องที่สามช่องที่สามช่องที่สาม
แต่ที่ทำมาแล้วแต่ต้องทำกันต่อไปคือ present perfect
continue มีประธาน verb verb to have verb to have verb to be verb verb ing ing ing
ปัจจุบันของเรา ประธานบวกการกระทำช่องที่หนึ่ง แต่ถ้าที่เราทำอยู่
เอาการกระทำเติม ing แต่ที่ทำมาแล้วยังทำอยู่ยังทำอยู่เป็น
present perfect present perfect present perfect
ประธาน verb to have verb to have verb to have ประธานช่องที่สามช่องที่สามช่องที่สามแต่ที่ทำมาแล้ว
แต่ต้องทำกันต่อไปคือ present perfect continue มีประธาน
verb verb to have verb to have verb to be verb verb ing ing ing.